พูดภาษาจีนสิงามแปลว่าอะไร
งาม เที่ยวเลี่ยงอีฟู เรียง
อ่ะอธิบายอธิบายแม่ภาษาจีนคำว่างาม
เที่ยวเลี่ยง
แค่นี้เหรอ
แค่นี้ค่ะ พอแม่ก็พูดหลายเนาะ
สวัสดีทุกคน
สบายดีทุกคน
โอเค สวัสดีจ้า มื้อนี้นะคะ ก็พบกับแนนนะคะ แนนก็ จะมารีวิวชุดนะคะคอสเพลย์นะคะ ที่ สั่ง pre-order นะคะ มาจากจีนนะคะ โดย โดยเพจ Snow Shop นะคะ โอเค เอาล่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะคะ ก็กล่องใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวให้ดู ใหญ่มาก เป็นไงคะแม่
งามหลายงามหลาย
เห็นแล้วเหรอ
ยังไม่เห็นข้างในแต่ว่าเห็นข้างนอกก็รู้สึกว่างามแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล่องมาลองไหมจะได้เห็นแบบชัดเจน
โอเค
เดี๋ยวนะคะทุกคนอ่ะเอามาวางนี่ อ่ะโอเค บังแม่เลยใช่ไหมคะ อ่ะ โอเคค่ะ
ได้อยู่
ก็เป็นชุดคอสเพลย์นะคะ ของ Scarlet นะคะ ก็มาครบเซตเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าเนาะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะทุกคน
คือเสียงแม่ดัดจริตมากค่ะ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้ระวางในกล่องซ้อนนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวรูดตรงนี้จ้า แล้วก็ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวหมุนก่อน หมุนก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแนนวางตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ จะได้แบบว่าจบตรงนี้แล้วก็เห็นเลยนะคะ โอเคค่ะ ออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลอกนะคะ ปลอก เป็นปลอกของรองเท้านะคะ หรือว่าปลอกข้อเท้านะคะ ก็สามารถใส่รองเท้าอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ อ่า สวมปลอกตัวนี้เข้าไปนะคะ งานเลิศมาก แม่เป็นงานจีนแต่ว่าดี อ่ะ แม่ดูซิ แม่เป็นผัวคนจีน
อ๋อนี่
ประสบการณ์จากจีนเป็นยังไงคะแม่คะ
งามเพราะว่าเนื้อผ้านี่หนาหลายสม คุณภาพดีเนาะทุกคน
แล้วราคาแม่รู้หรือยังคะว่าราคาเท่าไหร่
อันนี้ยังบ่ฮู้เอื้อยยังบ่ทันบอก
ราคาที่อ่า
ต้องหาเอื้อยบอกก่อนโอเค
เดี๋ยวนะคะ ราคาที่สั่งพีมานะคะ ก็อยู่ที่สามพัน สามพันห้าร้อยนะคะ
โอ้
เป็นไงคะแม่อาตีตีเป็นเงินกีบสิแม่
แพงเวอร์ สามพันห้าร้อยบาทก็ตกอยู่ประมาณเก้าเก้าแสนกว่าเก้าแสนกว่าเงินลาว
ตีเป็นเงินลาวเท่าไหร่
เป็นเป็นเงินลาวก็ สามสองศูนย์สามพันเท่าไหร่
สามพันห้าร้อย
สามพันห้าร้อยก็เก้าแสนปลายเจ้า
เก้าแสนเกือบล้าน
เก้าเก้าแสน แม่นแล้วเก้าแสนปลายกีบ
เดี๋ยวถามคุณแม่ก่อนนะคะว่าถ้าตีเป็นเงินลาวนี่ถือว่าแพงไหมคะ
ถ้าตีเป็นเงินลาวราคานี้ถือว่าแพงถ้าว่าตีอยู่บ้านเฮา
แพงหลายเนาะ
แม่นแพงหลาย
โอเคค่ะชิ้นแรกนะคะก็เป็นปลอกเท้านะคะคือสวยมากงานดีไหมแม่
คุณภาพสมราคาเนาะเพราะว่างานดี
เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปดีกว่านะคะเดี๋ยววางตรงนี้ก่อนเนาะ
อันนี้วาง วางไว้ก่อน
โอเคมาควักชิ้นต่อไปกันเลยจ้า ชิ้นต่อมานะคะก็เป็นกางเกงนะคะ กางเกงของ Scarlet นะคะ ใส่แล้วสิปล่อยพลังได้
อย่ายิงมาทางนี้เด้อ
แนนสั่งมานะคะเป็นไซส์ไซส์ S นะคะ ตอนแรกว่าจะสั่ง เอ็กซ์ เอส นะคะแต่กลัวแบบเล็กไปเออกลัวน้อยเกินก็เลยสั่งมาเป็นไซส์
มันน้อยเกินไป
อ่า S นะคะ ลองหมุนหมุนซ้ายขวา กางเกงเป็นผ้าหนังนะคะ สวยไหมคะ
งามงามเป็นผ้าหนังเข้ากับ ปอกรองเท้าเลย
อ่ะคุณแม่มีสามีจีนลองอธิบายซิว่าเป็นยังไงเลิศไหม
สำหรับมี่เนาะมี่ว่า ทุกอย่างโอเคเนาะลงโตแล้วก็ดีไซน์ก็งามแล้วก็เนื้อผ้าก็ โอเคถือว่างามสำนี้เพราะว่า
เลิศใช่ไหมคะแม่
เลิศค่ะ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะทุกคนอาจับสิคะแม่
โอเค
กางเกงก็จะประมาณนี้นะคะเป็นผ้าหนัง
อันนี้ให้เบิ่งใกล้ๆ
โอเคเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ งานเย็บถือว่าเลิศนะสมราคานะคะก็อย่างที่เขาบอกเนาะว่าเวลาอ่าสั่ง pre-order จากจีนนะคะคือถ้าสั่งแพงหน่อยก็จะ อ่างานปังงานดีนะคะ
แม่นจะงานละเอียดงานเย็บงานอย่างจะละเอียดกว่า
ใช่ถ้าสั่งถูกหน่อยก็
เดี๋ยวเกิน
งานอาจจะไม่ดีนะคะ โอเคเดี๋ยวชิ้นต่อไปเรามาดูเสื้อนะคะเอาคุณแม่นั่งค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวชุดนะคะเดี๋ยวนั้นจะควักออกมาทั้งหมดเลย โอ้ my god เป็นกำมะหยี่ค่ะแม่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีถุงมือ
อุ้ยมีมี สบมือพร้อม
มีถุงมือนะคะ
มีสบมือนะฮะ
ใส่สองข้างสีสวยมากค่ะเธอ
สองข้าง
อ่ะแม่เป็นไงสวยมา
สวยนะ
อ่ะเดี๋ยวใส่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิใส่ให้เบิ่งเดี๋ยวสิยิงพลัง
เดี๋ยวก่อน แล้วมันใส่ยังไง
มันต้องใส่อย่างนี้นะ
อ๋อใส่ใส่นี้อยู่ข้างบน อ๋อเราต้องใส่ฝั่งนี้
เนี่ย ใช่
อุ้ยเสื้อไหลค่ะ
นี่ นี่ทุกคนคืองามหลายนี่ พอใส่ไปแล้วก็จะมีพลังออกมาเนาะ
โอเค
เนี่ย
อันนี้คือถุงมือนะคะ ถุงมือก็จะประมาณนี้
ทางด้านหลังจะมีตัวล็อกตัวนี้ ที่ว่าโอเค
งานเป็นไงคะแม่งานสวยไหมคะ
งามงามคือว่าทุกอย่างละเอียดการยิบการดีไซน์
สำหรับตัวแนนนะคะ งานถือว่าโอเคนะคะ เย็บละเอียดนะคะ แล้วก็งานหนังถือว่าดีนะคะ เลิศมาก โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อกันต่อนะคะ
เดี๋ยวอัน
เดี๋ยวแนนจะให้ดูตัวเสื้อด้านในก่อนนะคะ
นี้สิถอด
ทุกคน มันจะมีตัวเสื้อด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะ
อ๋อมีเป็นเซตมา
เดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อด้านในกันดีกว่านะคะ ตัวเสื้อด้านในก็จะประมาณนี้ ไซส์อยู่ตรงนี้นะคะ คือไซส์ S นะคะ ตัวเสื้อด้านในนะคะ ก็จะเป็นเอียมนะคะ แบบนี้ ตอนแรกแนนคิดว่าเป็นเกาะอกนะคะ แต่ไม่ใช่นะ มันเป็นเอียมนะคะ โอเค ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ สวยไหมแม่ อ่ะแม่ดู
งามเดี๋ยวแม่จับให้เบิ่ง มันเป็นเอี้ยงเนาะเดี๋ยว
อ่ะแม่หันมาอยู่กล้องหน่อย
เดี๋ยวพลิกด้านหลังให้เบิ่งทางด้านหลังจะมีตัวขัด
ตัวล็อกค่ะแม่
ตัวล็อกดึงเข้าเวลา
ถ้าแบบมันหลวมเกินไป
สม สมมุติเวลาแบบ มันบ่พอดีนะเราก็ต้องดึงตัวล็อกนี้เข้าให้แอวมันน้อยลง
โอเค
แต่งาน
ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะคะ
ก็ประมาณนี้ถือว่าโอเคนะเป็นงานกำมะหยี่ผ้านุ่ม
อ่ะ มานั่งค่ะแม่ค่ะ งานตัวเสื้อด้านในนะคะ สวยมาก แนนชอบมากๆนะคะ ผ้าดีมากนะคะ แล้วก็งานเย็บนะคะ เลิศ อันนี้ให้สิบ สิบ สิบนะคะ ถือว่าคุ้มค่ากับราคา สามพันห้าร้อย นะคะ ทุกคน สำหรับชุดของ Scarlet นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอ่าชุดคลุมแล้วนะคะ หรือว่าอ่าเสื้อคลุมนะคะ
อันนี้เก็บเก็บไว้ก่อน
กองไว้ก่อนค่ะ มาดูที่ชิ้นสุดท้ายนะคะ
ว้าว หาเพียวเนี่ย
สวยไหมแม่ พูดภาษาจีนสีงามแปลว่าอะไร
งาม เพียวเรียงอีฟู
แค่นี้หรอ
แค่นี้ค่ะ พอแม่ก็พูดหลายเนาะ
โอเคนะคะ โอ๊ย เอาแม่จับตัวเสื้อหน่อย
โอเค
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวสิพรีเซนต์ให้เบิ่งเด้
เดี๋ยวแม่จับแม่จับ เดี๋ยวจะจะให้ดู
โอเค
อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวเสื้อนะคะ หรือว่าตัวอ่าเสื้อคลุมนะคะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนงานนะคะ สวยมาก งานเย็บแบบ งานเย็บนะคะ ละเอียดนะคะ ถือว่าเย็บสวยนะคะ แล้วก็คุณภาพของผ้านะคะ ถือว่าเลิศคุ้มราคานะคะ เดี๋ยวแม่หันด้านหลัง
เดี๋ยวพลิกพลิกด้านหลัง
ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนอ่า ด้านล่างนะคะ จะเป็นกำมะหยี่นะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ สวยมาก ถือว่างานเย็บเลิศนะคะ เดี๋ยวดูด้านในสิคะแม่
โอเค
ส่วนด้านในนะคะก็เป็นสับในทั้งตัวนะคะ ถือว่างานเลิศ เอางามภาษาจีนอีกรอบหนึ่งค่ะแม่
เพียวเลี่ยง
โอเค งามหลาย
งามหลายหาวเพียวเลี่ยง
โอ้ไปก่อน <laughs> วันนี้ได้ศัพท์จีนไปด้วยนะคะคำว่างามหลาย เอาล่ะ ตอนนี้ก็รีวิวครบแล้วนะคะสำหรับตัวชุดนะคะ เดี๋ยวแนนจะใส่ให้ดูนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะแนนก็ใส่เสื้อมาแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
เต็มสุดแล้ว
ส่วนตรงเท้านะคะ ก็จะไม่เห็นนะ เดี๋ยวต้องยกกล้องให้ดูนะคะ โอเค ตัวเสื้อด้านในนะคะ หลวมไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าแนนตัวเล็กเนาะ แนนสั่งมานะคะ ก็เป็นไซส์ เอส นะคะ โอเคทุกคนตัวปลอกเท้าก็ประมาณนี้นะคะ เราสามารถเอาไปใส่กับ รองเท้าอะไรก็ได้นะคะ ถ้าใครมีบูทอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถสวมบูททับได้เลยนะคะ หรือว่า สามารถเอาตัวปลอกเท้านะคะหุ้มบูทได้เลยนะคะ ตัวเสื้อด้านล่างนะคะ เสื้อคลุมก็จะยาวประมาณนี้ เสื้อด้านในนะคะสำหรับแนนก็หลวมไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าส่วนกางเกงกับเสื้อคลุมด้านนอกนะคะถือว่าพอดีตัวนะคะ แล้วก็สวยมาก คุ้มเงินนะคะ
สีมันจังสามร้อยหกสิบองศา
โอเค เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน สำหรับการรีวิวชุดคอสเพลย์นะคะ ในวันนี้นะคะ หรือว่าชุดของ Scarlet นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนราคานะคะก็ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วตีเป็นเงินลาวเท่าไหร่คะ
อ่าตีเป็นเงินลาวตกอยู่ประมาณเก้าแสนปลายกีบ
โอเค ถ้าตีเป็นเงินลาวนะคะ ก็อยู่ที่ เก้าแสน กว่านะคะ หรือว่า เก้าแสน กีบนั่นเองเนาะทุกคน
เก้าแสนกีบไปปลาย
สำหรับตัวเสื้อนะคะ แม่คิดว่ายังไง
漂亮
งามหลาย
งามหลายหาว漂亮
ๆ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้แนนด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามช่องแนนนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ไปแล้วนะคะ
ขอบใจหลายๆแต่ก็ขอบใจนะ
เอาภาษาจีนภาษาจีน
อ๋อ谢谢谢谢你 <laughs> 拜拜。